มันแม่นแน่วะพ่อไง มันแม่นแน่วะ เด้ เฮ้อสระนะครับ เอาวัชพืชออกจากสระ เก็บน้ำนาแล้ง จะไปสู่แนวรถ สระทางข้ามไปวัด อ้าวยังเยอะกันไหม ไอ้ยัง โอ้ยอ่ามึงเอ้ยว่าอย่าง เตี้ยก้อนเกียรติอีกครับตั้งขึ้น โอ้ยมันเป็นน้ำไม่ดีเนาะหามันนี่ไหม น้ำไหล ตัวประหลาดตัวยังไหล มันใส่เอกตัวนี้ มาใส่
มาแต่ น้ำบ้าน
เต้ ว่า
กำลังมากำลังมา
โอ้ตะลังมาดิไปกันไป
เหนียวเหนียวลงน้ำนะแต่ว่าไม่ใช่บ่เหนียวอะ
อ่ะลุยพี่น้อง เอาครับพี่น้องครับเดี๋ยวก่อนสุดท้าย ก่อนสุดท้ายก่อนสุดท้าย
พอไปพอไป
ดึงไปเจ้าก็ดึงพี่ล่ะ ก็จับไป
เอา เร็วเร็ว เอาเสียขาดเสียรถเสียรถ
รถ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 คือว่าจับเสียก
โอ้ยจะมาเสียงได้หรอ
จับบ่ต้องมัดบ่ต้องมัดจับเชือกเอาแล้วก็ดึงตัวนั้น
มาว่าวัดจังหวัด
คือข่อยดึงนะ ข่อยก็บ่ได้มัดเนี่ยข่อยก็จับเอามัน ดึงคนนะ
บิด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 ส่วนเสียกแล้วก็ใส่กันแล้วก็จับไปอยู่นะ
บ่ต้องไปมัดดอกดึง พระเจ้าจับเชือกกันนะพระเจ้าจับเชือกเขาดึงมาเลยนะ เออจับเชือกเลยดึง เอาข่อยดึงมากข่อยคือดึงมากกันนะ วันบักไงกันตัวกับพวกนี้สนใจไหม
จับเสียกรับจับเสียกรับผลเลยจับเสียกมาได้เสียเออแล้วก็สู้ไปเออนั่นละเออยังขนาดจับเสียกไป เออ ตัดใจได้ล่ะ
ยังไงมันขายที่ดักที่น้ำตัว
เอาขึ้นเชิงกองยาที่ เออเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วเราพี่น้องเอ้ยติดตาม รับชมเลยนะครับเด้อ ครับคุณยายแป้งวัดสันทอครับสำหรับคลิปนี้ เป็น อี พี สองนะครับ สวัสดีครับ